นางสาวศิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าคณะทำงานด้านเศรษฐกิจ พรรคประชาชนกล่าวถึงการอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้ว่า ในส่วนของพรรคจะมีการอภิปรายไล่เรียงตามมาตราเนื้อหาของร่างกฎหมาย มีการจัดประเด็นในการอภิปรายและหัวข้อใหญ่ๆ ในการอภิปรายหนีไม่พ้นประเด็นดิจิตอลวอลเล็ต ซอฟต์พาวเวอร์ งบกระทรวงกลาโหม การจัดงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างสเปะสปะ จะต้องไล่ไปตามมาตรา และแต่ละมาตราจะมีสสอภิปรายในโครงการที่เกี่ยวข้อง การอภิปรายครั้งนี้สสแต่ละคนจะได้เวลาอภิปรายคนละ เจ็ด นาที ตลอดทั้ง สาม วัน และจะโหวตในวาระสาม ให้ความเห็นชอบร่างทั้งฉบับในคืนวันที่ ห้า กันยายน แนวทางการโหวตของพรรคประชาชน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สส เป็นแนวทางเดิมที่เคยปฏิบัติมา คือไม่ให้ความเห็นชอบ เนื่องจากในรายละเอียดยังมีการปรับลดที่ไม่สมเหตุสมผล อะไรที่ควรลดยังไม่มีการลด ที่สำคัญจะต้องใช้หนี้ธนาคารของรัฐ ทั้งธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารออมสิน และยังมีการโอนให้โครงการดิจิตอลวอลเล็ต สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เมื่อรวมกับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท ยังได้เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าล้านบาท ยังไม่เพียงพอที่จะแจกเงิน หนึ่งหมื่น ให้กับคนทั้ง สี่สิบห้า ล้านคน ตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายเอาไว้ ส่วนความชัดเจนของเสียงพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ต้องรอให้มีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จก่อน ถึงจะมีความชัดเจนว่าพรรคใดกลุ่มใดจะอยู่ในส่วนของฝ่ายค้านบ้าง รวมถึงการเสนอรายชื่อผู้นำฝ่ายค้านคนใหม่ นายณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชน ต้องรอกระบวนการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เสร็จสิ้นก่อน